สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่แบบสายสะพายข้างรุ่น BCY-DA5L ขนาดบรรจุ 5 ลิตรนะคะ อุปกรณ์ที่มาพร้อมในตัวเครื่องของเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะคะ ก็จะมี 1 เลยนะคะ ด้ามพ่นยาค่ะ 2 ค่ะ หัวพ่นยานะคะ 3 จะเป็นสายสะพายข้างนะคะสำหรับเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่นะคะ 4 ค่ะ จะมาพร้อมสายชาร์จและก็หัวชาร์จภายในกล่องเลยนะคะ และยังมีคู่มือในการใช้งานด้วยนะคะ เครื่องพ่นยาแบตเตอรี่รุ่นนี้มีน้ำหนักอยู่ที่ 1.10 กิโลกรัม มีความสูงอยู่ที่ 22.5 เซนติเมตร ความกว้างอยู่ที่ 29 เซนติเมตร ส่วนสายพ่นยาจะอยู่ที่ 100 เซนติเมตรนะคะ สำหรับสายสะพายข้างนะคะ จะมีความยาวอยู่ที่ 130 เซนติเมตรค่ะ สามารถปรับความยาวตามระดับความต้องการได้ค่ะ ด้ามพ่นยาความยาวจะอยู่ที่ 55.5 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบการใช้งานกันนะคะ สำหรับเครื่องพ่นยาแบตเตอรี่รุ่นนี้นะคะ จะมีกำลังไฟอยู่ที่ 2,200 แอมป์ 3.7 วัตต์นะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นช่องเติมน้ำยาค่ะ ในส่วนของด้านข้างๆ จะเป็นขีดบอกปริมาตรของน้ำยาที่เติมไปนะคะ จะมีตั้งแต่ 0.5 ลิตรถึง 5 ลิตรเลยนะคะ ส่วนตรงขีดสีส้มนะคะ จะเป็นสวิตช์เปิดปิดการใช้งานค่ะ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จแบตเตอรี่นะคะ เรามาประกอบเครื่องพ่นยากันเลยนะคะ เริ่มกันที่ สายสะพายนะคะ ค่ะ สายสะพายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาประกอบด้ามพ่นยา ง่ายๆเลยค่ะก็แค่เสียบตัวก้านพ่นยานะคะ เข้าไปที่สายพ่นยาค่ะ หมุนเกลียวให้แน่นนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ แล้วต่อมาเราจะมาประกอบหัวพ่นยานะคะ ง่ายๆเหมือนกันค่ะ ก็แค่หมุนเกลียวนะคะ เข้าไปให้แน่นค่ะ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้วค่ะ